โอเค ยอดเยี่ยมค่ะสมาธิมาแล้วอ่ะนั่งลง แสดงว่าไหมคะ อากาศดีเมื่อวานนี้ฝนตกปรอยๆทั้งวันเลยวันนี้อากาศดีฟ้าเปิดทำให้เราได้มาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ข้างนอกกันนะคะอ่าซึ่ง รอบรอบบริเวณเราเนี้ยเป็นแปลงเกษตร มีพืชเยอะแยะมากเลยถ้าพวกเรามีเวลาว่างพวกเราก็มาดูมาช่วยกันดูแลรักษาอ่าเราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดใช่ไหมอ่าเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด ก่อนที่เราจะมาตราตัวสะกดเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้หน่อยหนึ่งนะคะว่า อ่าเบื้องต้นเนี่ยคำทุกคำเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้อ่าคุณครูเขียน ตัวนี้เราเรียกว่าพยัญชนะต้น ตัวที่สองเป็นสระตัวที่สามเป็นตัวสะกดซึ่งคำบางคำอาจจะไม่มีตัวสะกดแต่ถ้าเราเจอตัวสะกดปุ๊บเราก็จะงงว่ามันจะอ่านว่าอย่างไรนะคะครูจึงพาพวกเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะมาตราตรงตามมาตราเช่นเช่นคำว่าใครอยากจะเสนอนอกจากในแผ่นกลมๆนี้ยกมือ ครับคุณ คำว่าขมอ่า อ่ะอีกหนึ่งคำให้สิทธิ์หนึ่งคำ มาคุณจุน อ่า อ่ะใครจะได้โอ้เวลีกูดเนี่ยเกมสระอื่นมานะอันนี้ก็คือตัวมอมาสะกดตัวเดียวนะคะตัวที่สองที่ตรงตามมาตราคือแม่อะไรอีกคะ
แม่กง
แม่ แม่กงแม่กงแม่กงคือตัวอะไรสะกดจ๊ะ
งอ
งองูงองูตัวเดียวแขนแขนนะคะ
ปลา
โอ้ นักเรียนสังเกตดูนะคะแนวจับยังเป็น เป็นผักเลยนะคะ ครูชอบมากเลยปลา อ่ะแม่อะไรอีก เก้าโอเค
ครับยาวครับ
ยาวขอสระอื่นบ้าง
หิวครับ
โอ้ <laughs> เริ่มหิวแล้ว อะไรอีกคะ
หิว
เกลอ่าเกลแปลว่าอะไรเนาะทีม
ครับหิวครับ
วิวอ่า อ่ะอีกหนึ่งคำ
เร็วครับ
เร็วโอเค นี่คือคำที่แม่
ครับ เก
แม่เกยแม่เกยนะคะ
ย
แม่เกยก็แม่เกยตัวอะไรสะกด ยอยักษ์อ่ะช่วยกันหา
ครับเชิญครับ
อ๋อเชย
เอ้ยครับ
เอ้ยขอสระอื่นด้วย
เขียวครับ
เคี่ยวอ่าอันนี้เคี่ยวเกี่ยวข้าวนะ เก่งมากเลยเตโช
รวยครับ
รวย คุณใครจะรวยในอนาคต
รวยครับ
สวย ยอดเยี่ยมวันนี้เตโชมาสองเพลงละเอ้ยสองคำไม่ใช่สองเพลงสิ
รวยสวย ครับแม่กบ
หนึ่งแม่กบ
โกน
สอง
แม่กด
แม่กล
แม่
สาม
แม่กบครับ แม่กบ
สามแม่กบ สี่แม่
สี่แม่กบกบกบเอ้ยกดกดกด
อ่า แม่อะไรคะ
กด
อ่าแม่กด คำว่าควาย อ่าพวกเราสะกดพร้อมกันคอ อ่าคอวอนี้เป็นตัวควบกล้ำคือตัวคอคออายอ ควายแสดงว่าตัวสะกดคือตัวอะไรคะ
ยอ
ยอยักษ์เพราะนั้นยอยักษ์อยู่แม่ อยู่แม่อะไรคะ อยู่แม่เกยให้เรานึกถึงคำว่ามาตราตัวสะกดจะอยู่หลังจากสระ นะคะ โอเคไหมงงไหมคะ ตัวสะกดจะอยู่หลังสระนะคะ
มีหก
มีหกมีหกแปลว่าอะไรคะ มีหกแปลว่านกเนี่ยต่อไปคำว่าอะไรคะ
มี
พริกอยู่ในนี้มีไหม
มี
น่าจะมี ต่อไป
กระจก
กระจก อ่ะอีกหนึ่งคำสุดท้ายมาจากคำเดิมโอเค
วิหกวิหก
อ่ะทีนี้เรารู้จักมาตราตัวสะกดแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะแบ่งให้พวกเราได้ไปสำรวจ สำรวจในสวน
หัวลง
แปลงเกษตรของพวกเราว่ามีพืชชนิดใดบ้าง มีพืชชนิดใดบ้างให้นักเรียนเขียนชื่อพืชข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังบอกว่ามาตราตัวสะกดแม่อะไร เอาเป็นกลุ่มดีไหมคะหรือจะเดียว
เอาเป็น
เป็นกลุ่มพวกเราจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำอ่ะอันดับแรกแบ่งกลุ่มก่อนกลุ่มที่หนึ่ง
ก็จะ เอากลุ่มเดิมเอา
อ่ะกลุ่มที่โอเค ได้ทีมแล้วกลุ่มที่หนึ่งอ่ะกลุ่มที่หนึ่งมารับใบงาน อ่ะกลุ่มที่สองอ๋อ
โจ๊กฟอนหาผักเยอะ
โอเคกลุ่มที่สามค่ะ
เขียน
อ่าหัวหน้าภูมิ
เขียนไปกินออกเอาอันนี้
เดี๋ยวค่อยไปแต่งพริก คำว่าพริกมาตราตัวโศกกดแม่
แม่กบแม่กบ
แม่กกเราก็เขียนแม่กก
แม่กอไก่
แม่กกอ้าวขอชื่อชื่อพืชที่เป็นสองพยางค์ อะไรบ้างคะ
มะเขือ
มะละ อ่ะมะเขืออ่าสองมะเขือ คำที่หนึ่งมะเป็นมาตราตัวสะกดแม่
กอกา
แม่กอกานักเรียนก็เขียนแม่กอกา ขีดนี่โตอย่างเน่ขีด
ขีด
อันนี้เสร็จหรือยังจ๊ะครบหรือยังอ่า อันนี้
เขาก็ไปเลยเขาไปเลย
กลุ่มไม่เป็นไรเราทำของ
คุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ กลุ่ม ไดโนฟาร์มจะจะมานำเสนอชื่อพืชและผักนะครับ สมาชิกก็จะมีเด็กชายนันดาจันน้ำคำ
ตบมือให้เพื่อนค่ะเป็นกำลังใจ
สองก็จะเป็นเด็กชายพงศกรแสนโชค
เย้
และตัวผมเด็กชายสาระลาไพศาลครับ
ไม่ต้องเยก็ได้จ้า อ่ะว่าไป
ทีนี้ เราก็จะมานำเสนอชื่อพืชและผักนะครับที่ตรงตามมาตราตัวสะกด ลำดับที่หนึ่ง ต้นกล้วยแม่กลกับแม่เกย สองพริก แม่โกกนะครับ สามมะละกอ แม่กอกาและแม่กอกาและแม่กอกา สี่มะม่วง แม่กอกาและแม่กง ห้าตะไคร้
อะไรคะ
ห้าตะไคร้แม่กอกาและแม่กล หก ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว แม่กอกา และแม่กกและแม่เกลไดโนฟาร์มขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ซ้ำเขาเสือเลยอยู่ในกล่อง
แนะนำชื่อพืชตามมาตราตัวสะกด
เสียผู้
กลุ่ม กลุ่มป่าฟันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่ามีพืชอื่นอีกไหมคะนอกจากนี้ที่เรามองเห็น นี่เราใส่ไม่ทันหรือว่าเขียนยังไม่ถูกใช่ไหม
เขียนไม่ทัน
อ่าวิธีการที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้เก่งได้คล่องเพิ่มขึ้นก็คือ
กบ
ถ้าเรามีเวลาว่างนะคะ เราก็มาลองมาลองทำด้วยตัวเองดู อย่างเช่นครูไม่ได้บอกเราอาจจะไม่พืชอะไรบ้างอย่างเงี้ยนอกจากทำกับพืชแล้วเราสามารถทำอะไรได้อีกที่ทำให้เราเก่งเรื่องมาตราตัวสะกดคะ สัตว์ได้ไหม อ่าสัตว์ก็ได้ ชื่อเพื่อนก็ได้ สิ่งของก็ได้ นะคะเราสามารถทำได้หมดเลยเพื่อที่จะฝึกฝนให้พวกเราได้เก่งเรื่องมาตราตัวสะกด นะคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะ เราได้ใบงานแล้วเรียบร้อยนะคะให้ไปทบทวนชั่วโมงหน้าคุณครูจะสอบเรื่องเดียวเลยเรื่องมาตราตัวสะกดเรื่องเดียวแขนแขนเลย เหนื่อยหรือยังคะ
ยังครับ
ยังไม่เหนื่อยทำไมพลังงานเหลือเยอะจังเลยอ่ะนักเรียนเก็บสมุดเก็บสัมภาระตัวเองไม่ต้องเดินไปจากลูกเก็บสมุดให้เรียบร้อยแล้วนั่งตัวตรงๆอยากพักหรือยังคะ อยากพักแล้วนะคะ อ้าวคุณ เนทเรียบร้อยหรือยังลูก อ้าวขอช็อตปิดห้องหน่อยค่ะคุณครู อ่ะเก็บเก้าอี้ สวัสดีค่ะดิฉันนางกาญจนาภรณ์ คำมูลครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะจากการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จำนวนสิบห้าคนพบปัญหาว่านักเรียนอ่านเขียนภาษาไทยไม่คล่องซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนรู้ในรายวิชาอื่น ในสิบห้าคนนี้ดิฉันแบ่งกลุ่มนักเรียนได้เป็นสามกลุ่มคือกลุ่มที่หนึ่งอ่านได้เขียนไม่ได้กลุ่มที่สองเขียนได้แต่อ่านไม่ได้และกลุ่มที่สามอ่านและเขียนไม่ได้ค่ะประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านเขียนคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้เพลงประกอบบทเรียนหลังจากที่ดิฉันใช้กระบวนการดังกล่าว ดิฉันจึงได้เลือกประเด็นท้าทายในหัวข้อพัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยที่ไม่ตรงตามมาตราโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้บทเพลงประกอบบทเรียนนักเรียนมีความสุขมีความสนุกสนานในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นซึ่งจะสังเกตเห็นจากผลงานของนักเรียนที่ไปศึกษาค้นคว้ามาและนำเสนอหน้าชั้นและครูได้ตรวจผลงานที่นักเรียนนำใบงานนำแบบฝึกมาส่งครู ผลเป็นที่น่าพอใจนักเรียนมีการพัฒนาในด้านการอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราได้ดีขึ้นคิดเป็นร้อยละแปดสิบซึ่งคุณครูตั้งเป้าเอาไว้ค่ะขอบพระคุณค่ะ